สวัสดีครับ วันนี้ แม่ทอตะวันโครงการเส้นทางธรรม มาช่วย ผู้ช่วย จัดการเรื่องรายชื่อของมีดนะครับ โอ้ มีด400กว่าเล่มให้ผู้ช่วยทำคนเดียวจะทันไหมเนี่ยดีนะครับ ว่าแม่ทอตะวัน มาเจอก่อนเลยเสนอไปแล้วก็ช่วยด้วยนะครับผม ช่วยกันคืนนี้ก็คงจะ ดึกหน่อย แต่ก็คงจะเสร็จนะครับ เพราะว่า แม่ทอตะวัน แนะนำให้ แม่ทอตะวันแนะนำให้ เขียนรายชื่อแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งไว้บนโต๊ะเลยนะครับผม ตอนแรกท่านผู้ช่วยแกบอกว่าจะไปตั้ง จะไปเขียนเป็นรายชื่อนะครับ แล้วให้ ศรัทธามาเลือกมีดเองโอ้ย แล้วก็400กว่าเล่มแล้วกว่าจะหารายชื่ออีกนะครับ คงจะเสียเวลาน่าดูเหมือนกัน นะครับผม เยอะมาก อันนี้ยังไม่ได้อ่านรายชื่อนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย โอ้โห งานใหญ่ครับไม่ใช่งานน้อยๆเลยนะครับ เนี่ย
เอาสองชุดหยอดตู้ได้เลยจ้ะตามกำลังศรัทธานะแม่นะ ทำบุญวัดหนองกระยิงไม่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์ เรื่องดอกไม้ธูปเทียนทองท่านสามารถสาธุท่านรอง
ลูกศิษย์แม่ทอตะวันก็มี พี่หงวนนะครับ น้องแปมนรอนพี่พรนะช่วยนะครับ แล้วก็ผม แล้วก็ผู้ช่วยนี่ก็เป็นกรรมการวัดนะครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ได้เลยแล้วก็เขียนได้เลย อ้าวค่ะ